ดวงชะตาเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษ เรื่องของการเงินจะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวเกต ส่งผลให้การเงินที่เคยมีหรือเคยเป็นอยู่ใครที่ดีอยู่แล้ว ก็อาจจะดีขึ้นหรือแย่ลง ส่วนใครที่แย่อยู่แล้วก็อาจจะดีขึ้นหรือแย่หนักลงไปอีก ฉะนั้นใครที่มีปัญหาการเงินก็ดีหรือไม่มีก็ดี ควรจะหาทางแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น พัฒนาให้ดีกว่าเดิม ตามความหมายของดาวมฤตยู ไม่เช่นนั้นใครที่แย่อาจจะแย่กว่าเดิม โดยสรุปแล้วเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ การเงินในเดือนเมษายนนี้จะมีรายจ่ายมาก ค่อนข้างวุ่นวาย รวมถึงการเงินจะมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวราหู และดาวมฤตยู ดาวเกต ส่งผลให้เรื่องของการงานโดยตรงยังไม่มีเด่นชัด การงานเป็นไปแบบเรื่อยๆ เหมือนช่วงที่ผ่านมาไม่มีปัญหา หรือว่าไม่มีเรื่องที่ดีขึ้นอย่างเด่นชัด แล้วก็เรื่องที่ต้องดูแลนิดนึงก็คือให้ลองดูตัวเองในเรื่องของการใช้คำพูดกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานได้ รวมถึงปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างมาก มีความวุ่นวายสูง ต้องแก้ไขแล้วก็ดูแลกันไปนะครับ สรุปโดยภาพรวมแล้ว การงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ การงานถือว่าทรงๆ ไม่ดีหรือไม่เสียนะครับ เรื่องความรัก ความรักจะได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวราหู ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ความรักของชาวราศีเมษ ความรักไม่มีปัญหาเด่นชัดนะครับ แต่จะมีเรื่องของเจ้าตัวเอง ซึ่งได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวราหู ส่งผลให้ชาวราศีเมษมักจะพูดคุยกับคนรักในแบบที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจ พูดแบบไม่รักษาน้ำใจ อาจทำให้ความรักที่มีลดน้อยลงไป ก็ควรระวังนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เต็มๆ ฉะนั้นใครที่คิดหวังตั้งใจว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถูกหวยรวยเบอร์ ไม่มีเกณฑ์ที่จะได้มาฟรีๆง่ายๆนะครับ อยากได้โชคได้ลาภก็ต้องเหนื่อยทำงานแลกมาเอา สรุปแล้วโชคลาภฟรีๆไม่มี แต่ว่าการเข้าสังคมในหมู่เพื่อนฝูง ลูกค้าก็จะสร้างโอกาสในการพัฒนาให้เกิดรายได้ได้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ